สบายดี สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาเล่าความเป็นมาประวัติของวันแห่งความรักกันนะครับ หรือบางคนเราจะเรียกว่าวันวาเลนไทน์
จากชนเผ่าอะไรนะครับ
ชนเผ่าม้งค่ะ
คนของน้องเหรอ อยู่แถวนี้เหรอ
ค่ะ
ไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ
แต่เชื่อไหมครับ วันแห่งความรักเนี่ยต้นกำเนิดเกิดมาจากความโหดร้ายและความเกลียดชัง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าประวัติความเป็นมาของวันวาเลนไทน์หรือวันของความรักเนี่ยเป็นยังไง และผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานแต่งงานญาติสนิท ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บนภาคเหนือหรืออีสานของเมืองไทย เพื่อไปร่วมฉลองยินดีกับคู่รัก เลยอยากจะมาเล่าประวัติและความน่ารักน่ารักของพิธีงานแต่งงานของชาวคริสต์นะครับ มาให้ชมกัน ประวัติวันแห่งความรักหรือเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยกรุงโรม มีกษัตริย์องค์หนึ่งครับที่มีใจคอดุร้าย และทรงนิยมการทำสงครามนองเลือด ในสมัยจักรพรรดิคลิโดอัสที่2ได้ทรงตระหนักว่า ทำไมชายหนุ่มส่วนมากเนี่ยไม่ยอมที่จะไปร่วมกับกองทัพเพื่อไปทำสงคราม เนื่องจาก ทุกคนไม่อยากจะจากคู่รักและครอบครัวไป จึงทรงให้พระราชโองการสั่งให้ทุกคนเนี่ยห้ามทำพิธีหมั้นและแต่งงานโดยเด็ดขาดที่อยู่ในกรุงโรม เลยทำให้ทุกคนเนี่ยทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าต้องจากคนรักแต่งงานก็แต่งงานไม่ได้ ไม่มีพิธีหมั้น มันคล้ายๆกับตอนนี้เลยใช่ไหมครับ ว่าด่านก็ปิดเราเดินทางกันไปมาไม่ได้ ต่างคนต่างอยู่กันคนละฝั่ง ในขณะที่มีคนคนหนึ่งครับเขาชื่อเซนต์วาเลนไทน์หรือวาเลนตินัส ซึ่งอาศัยอยู่ที่กรุงโรมเนี้ย ได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสนะครับเป็นนักบุญอีกคนหนึ่ง ร่วมกันจัดพิธีแอบจัดให้กับชาวคริสต์หลายๆคู่นะครับ
ดิฉัน อารณา กาญจนาเขตการ ขอรับคุณตามใจนิยมทรัพย์ทวี เป็นสามี และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
โดยความปรารถนาดีเองเนี่ยทำให้ ท่านวาเลนไทน์เนี่ยถูกจับ และระหว่างนั้นก็ยังส่งคำอวยพรวาเลนไทน์ของเขาเนี่ยออกมาให้สู่ให้ผู้คนข้างด้านนอก ในขณะที่เขาเองเป็นผู้ถูกคุมขังเป็นนักโทษ เชื่อกันว่าวาเลนไทน์แล้วก็วาเลนไทน์คนนี้ได้ตกหลุมรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้คุมนั่นเอง ชื่อว่าจูเลีย แล้วก็วันสุดท้ายที่เขาถูกตัดสินประหารชีวิต แล้วก็จูเลียได้แอบมาเยี่ยมเขาระหว่างที่ถูกคุมขังในคืนวันก่อนที่วาเลนไทน์จะสิ้นชีวิตโดยการถูกตัดศีรษะ เขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลียโดยลงท้ายคำว่า From your Valentine หลังจากนั้นศพของเขาก็ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์พราซิเดียส ณ กรุงโรม จูเลียได้ปลูกต้นอัลมอนด์สีชมพูไว้ใกล้หลุมศพของเขา โดยในทุกวันนี้ต้นอัลมอนด์สีชมพูนั้นก็เป็นตัวแทนแห่งความรักนิรันดร์และมิตรภาพอันสวยงาม ถึงแม้ว่าเบื้องหลังความจริงของวาเลนไทน์จะเป็นตำนานแห่งความมืดมัว แต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกสงสาร ความกล้าหาญ และที่สำคัญที่สุดคือเป็นเครื่องหมายของความรัก จึงไม่น่าประหลาดใจเลยว่าในยุคกลางวาเลนไทน์นับเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษและในฝรั่งเศส และก็ได้ขยายความรักเนี่ยไปถึงทั่วโลก และทุกคนก็รับรู้ว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์นั้นเป็นวันแห่งความรัก เพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์เนี่ยในแต่ละประเทศจะมีพิธีและปฏิบัติที่แตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้วจะมีการเฉลิมฉลองและเป็นการแสดงถึงความรักที่มีระหว่างกันต่อกัน ต่อมามีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีและทางด้านการพิมพ์ จึงมีการพิมพ์บัตรอวยพรแทนที่จะเป็นจดหมายเขียนด้วยรายชื่อ และปัจจุบันก็มีการส่งบัตรอวยพรทางออนไลน์ เพื่อแสดงถึงความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ที่ช่วยให้คนที่ต้องการแสดงความรักความห่วงใยถึงคนรักได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และณปัจจุบันนี้ ก็แสดงความรักโดยการที่ส่งดอกไม้ ส่งขนม ส่งการ์ด น่ารักน่ารัก เพื่อบอกความในให้แก่คนพิเศษของคุณในวันนี้เช่นเดียวกัน แล้วพวกเราล่ะครับ ถ้าเราอยากจะบอกรักขอให้บอกรักออกไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่กล้าเนี่ย ก็ส่งการ์ด ส่งคำอวยพร ส่งหัวใจเล็กๆ ให้กันไปมานะฮะ และเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์วันนี้วันแห่งความรัก ไทยลาว together ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแห่งความรักนี้กันทุกคนนะครับ และเราหวังว่าด่านจะเปิดเร็วๆนี้ แล้วเราจะได้กลับมาเจอกัน และเราได้กลับมารักกัน ได้แน่นขึ้นได้มากกว่าเดิม
มาถ่ายรูปให้หน่อย จากชนเผ่าอะไรนะครับ ชนเผ่าม้งเหรอ อยู่แถวนี้เหรอ ไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ
เหรอ อ๋อ แล้วก็มาวัดทุกวันอาทิตย์เหรอ
ใช่หนูเป็นเด็กศูนย์ค่ะ
เด็กศูนย์นะ ศูนย์อะไรครับ
เด็กศูนย์พระมารดานิจันทร์
อ๋อ แล้วคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
คราวหน้า ถ้าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ